สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่าน อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแป๊บแปรดครับ โอ้ โอ้ สวัสดีคำวะ โอ้ย ทำงานโคกหนองนาตัวนี้ครับ ลำบากนิดหน่อยครับ เจอฝนครับ มาวันแรกก็เจอต้อนรับเลยครับ โอ้ แย่แย่แย่ แรงไปนานครับ เอาเร็วเร็วเร็วเรารีบดัน เอาแล้วลงเม็ดใหม่แล้วฝน โอ้เม็ดใหญ่ซะด้วย เอ๊ะเมื่อกี้มันพ้นแล้วนะ ฮึบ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  ฮึบโอ้ได้ยางใหม่แรงกว่าเดิม ไอ้ดินนี้ดันยากเนอะ โอ้ สุดๆเลยอ่ะ ดินเหนียวปนปนร่วนอ่ะแล้วก็มีโรครังด้วย ดันยากสุดๆเลยอ่ะ แล้วมาเจอฝนอีกยิ่งจะไปกันใหญ่เลยครับ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูตรงบ่อดีกว่าครับ ลั่นทุกคันแน่นอนเลย ไปไปชมกันหน่อย อย่าเพิ่งตกเด้อเทวดา โอ้โห ถ้าฝนไม่ตกผมว่าทำงานสบายเลยอะ พื้นที่จำกัดครับดูครับ ไม่มีที่วางดินครับก็เลยต้องใช้รถดำในการทอย โอ้โห ขนาดใส่ไม่เยอะนะ ยังหนืดอยู่เลยครับ ไม่เสียงไหม เจ้าส้มลาย เอออืดอืดเลยไหม ไปทง ดูอะ ใส่แค่นี้ครับ ไป ขับโดยจานชูครับมาเมื่อเช้าครับ วันนี้บักบักลาโอก็เป็นพนักงานฉีกตั๋ว โอ้ โอ้ โอ้แรงอยู่นี่ล่ะ แต่รถรถ รถบักต้อมนี่ ไม่รู้รอบเฟืองมันเฟืองอะไรนะ มันตะกุยไหม รถเองเฟืองอะไรวะ เฟืองอะไร มันตะกุยไหม ไม่เหมือนไรธงนะ เออ
มันโดนท้องมันเลย
ฮะ
มันโดนท้อง
เนี่ย เหมือนรถรถเองมันตึงๆเลยอ่ะ ไอ้ธงไปสบายเลย
ตรงกลางแม่เวลามันถึงลูกโป่งอ่ะ ตัวท้องอ่ะมันอยู่ข้างหูลูกโป่งพอดีเสมอลูกโป่งพอดีอ่ะ
โอ้
ท้อง
เดี๋ยวรอดูครับคันนี้มันเหมือนหนืดๆกว่าร้อยธงอ่ะ
มันโดนท้องพอดีไอ้กับพี่ก็รู้มันรอยรอยโชกหนักตลอด โชกหนัก
อ๋อมันติดกระโปรงโชค พื้นที่จำกัดมากเลยตรงนี้ ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับ
ข้าวครับ เดินเดินมาของข้าวไป
สิบสี่หนึ่งหรือเปล่า ไป มาดูครับ ดูอ่ะ ว้ย ติดอะไรอย่างวะ นั่นดูแล้ว พอพอพอ เอ๊ะมันติดอะไรฮะ
เราไปดูอ่ะ
ฮะ โชค โอ้
มันต้องทำให้ร่างกายมันเล็กที่สุดอ่ะ รถอ่ะมันไปอยู่แต่รถมันฟรีไงมันหนุน
ร้อยธงไปสบายๆเลย ถอดออกเลยตัดขาออกเลย ติดประจำเลยครับ คันของธงไปแบบสบายๆเลย นี่ทำทางก่อน เอ ในที่สุด เทวดาก็เห็นใจเราครับเมื่อกี้มืดมาจะตกแล้วอันนี้ไม่ตกแล้วครับ โอ้โห คอยดูรถโททงรถโทงรถโททงไปแบบสบายเลย ไป โอ้ยลื่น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  เกาทางใหม่ครับลื่นหน่อย โอ้ แปรดแปรดเลย เอามาดูต้อมอีกรอบ ว่าติดขาโชกข้างล่าง โอ้มันติดจริงเลยนะ ติดกระโปรงเลยอะ ถอดออกเลย ถอดออกเลย
เอามันก็ไม่นิ่งจ้ะ
มันทำให้หนืดรถเลยอะ มันติดกระโปรงกลางอะมันลาก
มันจะมันก็มันเข้ายามันตีตลอด
อืมสมพ่อแต่ทำไมมันไม่ไปวะ ได้ยินเสียงแปรดนั่นแหละ
ไอ้รถอะไรมาไปนะแรงรถมันเยอะอยู่แต่รถมันไม่ไป
ก็มันติดแอร์ติดกระโปรงไง
ต้องไปทำขาไหม มันก็บอกแล้วต้องทำขาใหม่แล้ว ไปไหนบ้าง ไปไหนบ้างแล้วมันต้อง
เมื่อเช้าก็วิ่งอยู่คันเดียว ก็เสียเวลาหน่อยครับ ทอทงเพิ่งมาช่วยครับ ไป ได้ โอ้มันลากเลยเหรอ เนี่ยวิ่งเทอย่างเงี้ยรถดำเหลือเที่ยวละ สี่สิบบาทครับ โอ้ ถ้าฝนไม่ตกนี่ผมบอกเลยเลยว่าสบาย หมูเลยแหละ ไหนขาโชกอยู่ไหน อ๋อ ติดกระโปรงขาโชก เอา เหล่าน้อยลุย ยับ อ่า นี่ โอ้ฝีมือเลยตัวนี้ เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว ฝนลงเม็ดใหม่แล้วครับ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม โอ้ฝนมาอีกแล้วครับ ตอนแรกทำท่าว่าจะพ้นแล้ว